ขอกราบนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า กราบนมัสการพระคุณเจ้าที่กำลังรับฟังอยู่ณขณะนี้ และก็ขอสวัสดีทุกๆท่านที่กำลังติดตามรับฟังอยู่ด้วยเช่นกันครับ ต่อจากนี้ไปเป็นช่วงเวลาของรายการ ธรรมะสบายใจ โดยท่านแม่ชีนันตานาคบุญ ประธานผู้ดำเนินการก่อสร้างอาคารมงคลรัตนปราสาทของมูลนิธิสถาบันแม่ชีไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์ มอบหมายให้กระผม ธนพงษ์หลักนครผลผู้ดำเนินรายการธรรมะสบายใจ
ศูนย์กลางสถาบันแม่ชีไทย แหล่งเรียนรู้การศึกษาทั้งภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติของแม่ชีไทยและสตรีทุกคน เพื่อเป็นการส่งเสริมการศึกษาและพัฒนาคุณธรรม จริยธรรมของสังคม ศูนย์กลางสถาบันแม่ชีไทย ลานธรรมแห่งความสงบ เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการปฏิบัติธรรม ถือบวชเนกขมะ สอบถามรายละเอียดได้ที่ ศูนย์กลางสถาบันแม่ชีไทย เขตศาลายา แขวงพุทธมณฑล จังหวัดนครปฐม หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง สี่ แปด สอง หนึ่ง แปด เก้า เจ็ด ศูนย์ สอง สี่ แปด สอง หนึ่ง แปด เก้า เจ็ด
สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการธรรมะสบายใจนะครับกับผมธนพงษ์หลักนครพลนะครับ ครับเช่นเคยครับก็มาพบกับท่านผู้ฟัง ในช่วงของเวลาดีๆอย่างนี้นะครับ ในช่วงเวลาของรายการธรรมะสบายใจก็จะมีเรื่องดีๆมาฝากท่านผู้ฟังโดยแบ่งช่วงการสนทนากันออกเป็นสามช่วงนะครับ ช่วงแรกเราก็จะคุยกันเรื่องของนวัตกรรมธรรมะคือเรื่องเกี่ยวกับธรรมะ ดีๆที่มันอยู่ในกระแส อยู่ในสังคม หรืออะไรที่มันเป็นนวัตกรรมใหม่ๆที่มันเกี่ยวข้องกับในเชิงธรรมะผมก็จะนำมาคุยมาสื่อกันนะครับ ช่วงที่สองก็จะคุยกันในเรื่องของแนะนำเรื่องโรคภัยไข้เจ็บแนะนำวิธีการบำบัดรักษาโรครวมถึงการนำความรู้เรื่องสมุนไพรมาฝากกันนะครับ ช่วงสุดท้ายก็จะเป็นเรื่องของธรรมะดีธรรมะดัง ธรรมะจากท่านพระอาจารย์ต่างๆนะครับวันนี้นะครับผมจะมาเริ่มต้นกันในช่วงของนวัตกรรมธรรมะ ที่จะแนะนำก็คือเรื่องของการคิดบวก หลายท่านนะครับ พูดกันว่าคิดบวก คิดบวกเข้าสิ คิดบวกไว้สิ แล้วจริงๆแล้วหลายคนก็ไม่รู้นะครับว่าคิดบวกมันคืออะไร แล้ว แล้วทำยังไงถึงจะเรียกว่าคิดบวก และคิดบวกนี้มันสร้างขึ้นได้ไหม เราทำเองได้ไหมนะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาคุยกันนะครับ จริงๆแล้วเรื่องคิดบวกนี้มีอะไรดีๆเยอะนะครับ ก็บอกว่า วันนี้ผมจะคุยกันให้ครอบคลุมไปเลยนะครับ ก็คือคิดบวกนี้มันหมายถึงอะไร คิดบวกนี้มันดีอย่างไร คิดบวกจริงๆแล้วเอามารักษาโรคได้ด้วยนะครับ แล้วคิดบวกเนี่ยมันทำให้เรามีความสุข ทำให้ร่างกายแข็งแรง แล้วทีนี้เมื่อเรารู้ว่าการคิดบวกมันดีขนาดนั้น แล้วเรามาฝึกวิธีการคิดบวกได้ไหม มีนะครับ วันนี้เอามาให้ครบถ้วนเลย ก็คือคิดบวกคืออะไร คิดบวกมีประโยชน์อย่างไร คิดบวก ช่วยให้เราดีขึ้นยังไง คิดบวกสามารถเอามารักษาโรคภัยไข้เจ็บได้อย่างไรนะครับ แล้วผมก็จะแนะนำแล้วก็ฝึกวิธีที่จะทำให้ตัวท่านเองกลายเป็นคนคิดบวกนะครับ อ่า นี่คือช่วงที่หนึ่งนะครับ ช่วงที่สองเราก็จะคุยกันเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บ ว่าในเรื่องของนี่แหละนะครับ คนเราเนี่ยบางทีความคิดเราทำให้เราเจ็บป่วย วันนี้ เราจะมาสังเกตอาการนะครับว่า เราป่วยจากความคิดเรา หรือเราป่วยจากสิ่งที่เราพูดเราทำอยู่บ่อยๆเนี่ย โดยที่เราไม่รู้ตัวเนี่ย ผลกระทบจากเรื่องคิดบวกคิดลบนี่แหละนะครับ หรือจะเอามาแนะนำ นะครับ อ่า แล้วก็จะมีเรื่องของสมุนไพรด้วยนะครับ วันนี้จะเอาเรื่องของสมุนไพรเรื่อง อ่า สรรพคุณของเกสรบัวมาฝากกัน ช่วงสุดท้ายก็จะคุยกันเรื่องของ ธรรมะดีธรรมะดัง จริงๆไม่ได้คุยนะครับ อ่า นำคลิปนำสาระธรรมะดีๆจากท่านพระอาจารย์ มาฝากกันวันนี้นำ ธรรมะหลวงพ่อชาสุภัทโทว่าในเรื่องของแนวการปฏิบัติธรรมนะครับ ซึ่งก็จะเป็นตอนที่สองที่จะนำมาฝากกันนะครับ ทั้งหลายทั้งหมดนี้ติดตามได้ในรายการธรรมะสบายใจในช่วงของวันนี้ครับ ขณะนี้ท่านกำลังติดตามรับฟังรายการธรรมะสบายใจ จากทางสถานีวิทยุเพื่อการศึกษา มหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัย เอฟ เอ็ม เก้าสิบเก้าจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์ โดย ท่านแม่ชีนันตานาคบุญ ประธานดำเนินการก่อสร้างรัตนปราสาทของมูลนิธิสถาบันวิชีไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์ มอบหมายให้กระผมธนพงษ์หลักนครพลผู้ดำเนินรายการ
ศูนย์กลางสถาบันแม่ชีไทย แหล่งเรียนรู้การศึกษาทั้งภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติของแม่ชีไทยและสตรีทุกคน เพื่อเป็นการส่งเสริมการศึกษาและพัฒนาคุณธรรม จริยธรรมของสังคม ศูนย์กลางสถาบันแม่ชีไทย ลานธรรมแห่งความสงบ เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการปฏิบัติธรรม ถือบวชเนกขมะ สอบถามรายละเอียดได้ที่ ศูนย์กลางสถาบันแม่ชีไทย เขตศาลายา แขวงพุทธมณฑล จังหวัดนครปฐม หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ส ง สี่ แปด สอง หนึ่ง แปด เก้า เจ็ด ศูนย์ สอง สี่ แปด สอง หนึ่ง แปด เก้า เจ็ด
เอาละครับ เราก็จะมาเริ่มต้นว่าในเรื่องของคำว่าคิดบวกนะครับ คำว่าคิดบวกเนี่ยฟังกันจนคุ้นชินชินหู แต่ หาความหมายจริงๆ หรือเข้าใจจริงๆ ยังไม่แน่ใจนะครับ วันนี้ผมจะมาขยายความให้ฟังทั้งหมดเลยนะครับ คำว่าคิดบวกหมายถึงอะไร คิดบวกคืออย่างนี้นะครับ คำว่าคิดบวกเนี่ยคือคิดเป็นกลางๆนะ ไม่ว่าเรื่องนั้นมันจะดีหรือร้ายกับเราอย่างไร ฟังดูเหมือนง่ายไหม ฟังหรือหรือยาก คิดบวกหมายถึงว่าคิดเป็นกลางๆ ไม่ว่าเรื่องนั้นมันจะดีหรือร้ายกับเราอย่างไร เช่นผมยกตัวอย่างให้ฟังนิดหนึ่งเพื่อความกระจ่างเข้าใจมากขึ้น คือสมมติว่าเราขับรถไป อยู่ๆมีคนมาบีบแตรไล่หลัง ถ้าเราคิดบวกเราจะคิดยังไง ก็คิดไปในแง่ว่าเออสงสัยเขาสงสัยประตูเราอาจจะไม่แน่น หรือไม่ก็ฝากระโปรงท้ายรถเราอาจจะไม่แน่น เขาเลยบีบแตรหรือเตือนให้เราทราบว่าควรจะแก้ไขปัญหา แต่ในในทางกลับกันถ้าคนไม่ได้คิดบวกก็จะก็จะโกรธก็จะโมโห จะไปคิดอีกมุมหนึ่งคิดว่าเฮ้ยมันมีปัญหาอะไรหรือเปล่าอะไรประมาณนั้นนะครับ เห็นไหมครับ คือเรื่องเดียวกันเนี่ยคิดคนละอย่าง <laughs> คิดคนละอย่างแล้วแล้วอารมณ์มันก็ไปคนละคนละอย่าง คือต้องคิดไปทางบวกทางดีคิดกลางๆนะครับ ไม่ว่าเรื่องนั้นจะดีหรือร้ายนะ หรือแม้แต่ขับรถไปเฉี่ยวชนกันอย่างเงี้ย ถ้าเราคิดบวกปุ๊บเนี่ย เราก็เออ ก็โชคดีนะ ยังไม่มีใครบาดเจ็บ แค่มันเฉี่ยวชนกัน มันซ่อมบ้าง มันเสียหายบ้างก็เป็นเรื่องทั่วไปธรรมดา อย่างเงี้ย ถือว่าเป็นการคิดบวกนะครับ นี่นี่คือความหมายคิดบวกเบื้องต้นนะครับ เดี๋ยวขยายความต่อไปนิดนึงเขาบอกว่า แล้วคิดบวกคืออะไร อ่า แต่กี้เราพูดถึงว่าหมายถึงนะ ตอนนี้เราหมายถึง อ่า หมายถึงเรารู้แล้วว่าคิดกลางๆ แล้วคิดบวกนี่คืออะไร คืออย่างนี้นะครับ การคิดบวกเนี่ย อย่าไปคิดหาผิดหาถูก ความหมายคืออย่างนั้นนะครับ เห็นอะไรก็แล้วแต่นะครับ เห็นคน เห็นสิ่งของ เห็นอะไรก็แล้วแต่ บางคนเห็นอะไรก็ขวางหูขวางตาไปหมด บางคนเห็นใครก็อันนั้นมันผิด ไอ้นี่มันไม่ใช่ ไอ้นั่นมันใช้ไม่ได้ อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ไอ้นั่นไม่ได้แล้วนะครับ การคิดบวกคือมองทุกสิ่งทุกอย่างด้วยความ อ่า เป็นกลาง แล้วก็มองทุกสิ่งทุกอย่างด้วยความเป็นไป ไม่ผิดไม่ถูก ใครมาพูดอย่างนี้กับเรา ก็อย่าไปคิดว่า เฮ้ย มันผิด ใครมาพูดอย่างนี้กับเราว่า เออ ไอ้นี่เยี่ยม ดี คือมอง คือ หรือเห็นเหตุการณ์ใดๆก็แล้วแต่นะครับ ก็คือเรารู้ละว่ามันผิด แต่ทีนี้เราก็อย่าไปตัดสินเขา คือคำว่าไม่ตัดสินเขาคือตามไปดูว่า หรือคิด คิดในมุมมองของเขาว่า ไอ้ที่เขาทำอย่างนั้นเขาคงมีปัญหาอะไร หรือเขาไม่เข้าใจอะไร ถ้าเรามีหน้าที่จะต้องบอกต้องกล่าวเขา เราก็ต้องบอกกล่าวด้วยเหตุด้วยผลด้วยคำพูดดีๆ ด้วยวิธี แต่ถ้าเราบอกเห็นไอ้โน่นก็ผิด เห็นเขาขับรถแล้วไม่เปิดไฟเลี้ยวหมายถึงเวลาจะเลี้ยวเข้าซอยหรืออะไรเงี้ย เราถ้าเราถ้าเรา ไปโกรธไปโมโหเขานะซึ่งเราก็อยู่ห่างเขานะ ซึ่งจริงๆเขาอาจจะเห็นแล้วล่ะว่าว่ารถเราน่ะอยู่ห่างเขาเขาไม่เปิดไฟเลี้ยวก็ได้อะไรประมาณนั้นก็ได้แต่เราจะไปตัดสินเขาว่าไอ้เนี่ยผิดเพราะว่าเวลาเลี้ยวไม่เปิดไฟเลี้ยวอะไรเงี้ยเนี่ยเขาเรียกว่ามองไปตามผิดตามถูกแล้วเราก็จะเป็นคนคิดเครียดไปเองนะครับ นี่คือความหมายคำว่าคิดบวกนะครับ ทีนี้เอาล่ะ แล้วคิดบวกเนี่ยมันมันมีประโยชน์อะไรกับกับเรา แล้วมันมีประโยชน์อะไรกับส่วนรวมมีประโยชน์อะไรกับสังคม นะ มีเยอะครับมีเยอะเรามาดูประโยชน์ของการคิดบวกสักนิดหนึ่งนะครับ เอาประมาณสักพอสังเขปเนาะเดี๋ยวผมอ่าไล่ย่อๆมาประมาณนี้เขาบอกว่าการคิดบวกเนี่ย จะทำให้ระบบไหลเวียนโลหิตในร่างกายของเราดีจริงไหมจริงนะครับอันนี้เป็นเรื่องจริงเพราะว่าคนเราบางทีเวลาไปโกรธเวลาโมโหเวลาไม่ชอบใครแล้วแต่นะครับในระบบร่างกายของเราเนี่ยมันจะมีฮอร์โมนหลั่ง มีความสุขก็มีฮอร์โมนอีกอย่างหนึ่งหลั่ง มีความทุกข์มีความเครียดความโกรธก็มีฮอร์โมนอีกอย่างหนึ่งหลั่งใช่ไหมครับนี้ถ้าเราอยู่ในอารมณ์กลางๆปกติอยู่เสมอๆเนี่ยอะไรผิดอะไรถูกเราก็ไม่ไปตัดสินนะใครจะทำอะไรว่าดีว่าร้ายแล้วก็อยู่ในกลางๆเนี่ย เลือดลมมันก็จะปกตินะครับ ต่อมานะครับอันนี้เป็นผลวิจัยเหมือนกันนะไม่ไม่ใช่เรื่องพูดกันเฉยๆนะเป็นผลการวิจัยของมหาลัยฮาร์วาร์ดเลยทีเดียวเขาบอกว่า ประโยชน์ของการที่คิดบวกเนี่ยมีอีกข้อหนึ่งก็คือว่า เราจะมีไขมันชนิดดีมากกว่าไขมันเลวในร่างกายอันนี้เขาเรียกว่าไตรกลีเซอไรด์อ่าไตรกลีเซอไรด์นะครับในทางแพทย์ทางหมออันเนี้ยไขมันดีไขมันเลวเนี่ยคนคิดบวกอยู่ประจำประจำเนี่ยไขมันดีในร่างกายจะดีกว่าจะมีจะมีมากกว่านะครับต่อมา ทีนี้ เขาบอกว่าจะมีระบบภูมิคุ้มกัน โรคในร่างกาย แข็งแรงขึ้นอันนี้ก็เป็นเรื่องจริงนะครับคนคิดบวกอยู่เสมอๆหรือทำอะไร เมื่อระบบร่างกายมันดี ภูมิคุ้มกันภูมิคุ้มกันมันก็ต้องดีขึ้นเป็นธรรมดาอยู่แล้วนะครับ เราจะมีสุขภาพกายและใจที่สมดุลอันนี้ก็แน่นอนอยู่แล้วนะครับ เราจะกลายเป็นคนไม่ค่อยเครียดกับอะไรง่ายๆจริงอันนี้จริงนะครับเพราะว่า <laughs> อย่างที่พูดที่ผมยกตัวอย่างว่าเขาบีบแตรข้างหลังเราบางทีก็อาจจะบีบแตรคันอื่นนะอาจจะไม่เกี่ยวกับเราก็ได้แต่บังเอิญว่าเขาอยู่ใกล้ๆเรา และถ้าเราไปคิดเครียดเนี่ยเราก็เครียด ใช่ไหมครับเรื่องบางเรื่องมันก็เครียด มันไม่น่าเครียดก็ไปเครียดกับเขาอย่างเงี้ยหรือบางทีขับรถหลงทาง อันนี้ก็เครียดมาก <laughs> จริงๆแล้วเนี่ยมันก็มันก็ควรเครียดนะแต่ว่าถ้าเราเป็นคนคิดบวกนะว่าเออเราเรียนรู้ว่า อันนี้มันเออโชคดีนะเราขับรถหลงทางตรงเนี้ยเราได้รู้ทางใหม่อันนี้หนึ่งอันนี้สองอีกหน่อยถ้าเรามาตรงนี้เราจะได้ไม่หลงตรงนี้อีกอะไรประมาณนี้ก็คิดหาแง่ให้มันดีกับตัวเองไว้แหละครับอย่าไปเครียดนะครับเพราะเพราะเครียดแล้วเราจะไปกลายเป็นคนเครียดง่ายพอเครียดง่ายมันมีอะไรตามมาเยอะเลยนะครับ ต่อมานะครับ ถ้าเราคิด บวกอยู่เรื่อยๆเราจะกลายเป็นคนที่มีความร่าเริงแจ่มใสนะ จะกลายเป็นคนร่าเริงแจ่มใสน่าเข้าใกล้น่าคบหา <laughs> ธรรมดาอยู่แล้วนะครับตอนนี้ ต่อมานะครับก็คือ เราจะรับมือได้กับทุกปัญหาอันนี้ก็เรื่องจริงนะครับคือ มันมีผลวิจัยในเชิงของการแพทย์การหมอคือบางคนเนี่ยเวลาเครียดเวลาโกรธเวลาโมโหเนี่ยสมองมันจะบล็อกทุกอย่างนะครับ จะคิดอะไรไม่ออกจะทำอะไรไม่ถูก แล้วก็จะแข็งทื่ออยู่อย่างนั้นนะไม่ว่าเหตุการณ์อะไรเข้ามาก็แก้ไขปัญหาไม่ได้มันจะเป็นอย่างนั้นนะครับแต่ถ้าคนอยู่ในอารมณ์ปกติอยู่เสมอมีความพร้อมอยู่เสมอร่างกายอยู่ปกติใจปกติเนี่ยมีปัญหามีอะไรมาปุ๊บเนี่ยจะแก้ไขได้หมดเขาเรียกว่า ไม่โฟกัสที่ปัญหาโฟกัสที่ผลลัพธ์หรือมองไปที่ผลลัพธ์ข้างหน้าว่าเราจะได้อะไรปัญหาต่างๆมันเรื่องเล็กอะไรประมาณนี้นะครับคือคนเขาคิดบวกเขาจะคิดอย่างนั้นนะครับ สุดท้ายอ่ะสุดท้ายแถมให้เลยก็คือคนคิดบวกจะอายุยืนนี่เรื่องจริงนะครับโอเคนี่คือภาพรวม หลักๆที่ผมพูดถึงเรื่องการคิดบวกเดี๋ยว เบรกแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมาคุยกันต่อว่า คนบางคน หรือคนทั่วๆไป มาสังเกตตัวเองได้ไหมว่าตัวเองเป็นคนคิดบวกคิดลบสังเกตจากอาการของร่างกายของตัวเองนะครับว่าถ้าเรามีอาการแบบนี้อยู่เรื่อยๆอยู่บ่อยๆ เดี๋ยวเบรกหน้าเราจะมาคุยกันเรื่องว่า มาเช็คตัวเองนะครับว่าตัวท่านเองอ่ะเป็นคน คิดบวกอยู่ไหมหรือเป็นคนคิดลบอยู่ตลอดเวลาหรือเปล่า ร่างกายมันจะฟ้องนะครับคนคิดบวกคิดลบถ้าคนคิดลบอยู่บ่อยๆเนี่ยร่างกายจะฟ้องเช่นปวดหัวบ่อยเช่นเครียดบ่อยเช่นนอนไม่หลับอะไรเงี้ยเดี๋ยวรายละเอียดเดี๋ยวไปคุยกันในเบรกหน้านะครับเดี๋ยวติดตามครับ